สวัสดีครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลง พ่อหลอดพามาเลาะเบิ่งบักถั่วครับพี่น้อง ถั่วปี ว่ามันสิได้ตำบ่ได้ตำครับพี่น้อง ปลูกไว้ ซุมปลูกใหม่ก็มีครับ ปลูกใหม่ก็กำลังงามแล้วครับนี่ นี่พี่น้อง แต่ดินทรายมันก็ซุ่มๆ อยู่ครับ แต่ว่าฝนก็หนีแต่โดนครับ ดินทรายนี่ซุ่มจนฮอดหลังปีใหม่พุ้นล่ะพี่น้อง บ่คือดินโพนดินอันเฮาครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ข้าวเจ้าก็สิพอเกี่ยวแล้วครับผม จัก 4-5 มื้อพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็สิลงเกี่ยว ข้าวเจ้าบ่หลายหรอกครับ สิเกี่ยวเอา ข้าวเหนียวจักสิเอารถเกี่ยวพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ถ่ายไปทางนั้นบ่ได้ครับ มันย้อนแสงพี่น้อง มันก็ปลูกอยู่พี่น้อง เขาเจ้าปลูก ผลขาดกำลังงามครับ ครับ เลาะเบิ่งถั่วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเป็นดอกก็มีพี่น้อง นะครับ ปลูกไว้ติดกันกับตะไคร้แล้วพี่น้อง นี่เป็นหน่วยน้อยแล้วพี่น้อง นะครับ กำลังเป็นหน่วยน้อย เพลี้ยก็กำลังลงพี่น้องเอ้ย ยาก็แฮงบ่อยากฉีด ฉีดยาก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเจ้าของครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ กำลังเป็นหน่วย เพลี้ยก็กำลังอยู่ดอกกันบ่ครับพุ่น เพลี้ย ครับ หน่วยน้อย ครับ เพลี้ยลงครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำผักกะเดามาต้มน้ำใบผักกะเดาฉีดจักมื้อครับ นี่ครับ เพลี้ย มดแดงมาไต่มากินน้ำหวานอยู่เพลี้ยคือพี่น้อง นี่ครับ พ่อใหญ่หลอดสิเก็บหน่วยเมือตำพี่น้อง นี่ครับ บ่หลายหน่วยหรอกพี่น้อง สี่ห้าหน่วย นี่ครับ เนี่ย เมือตำแลงพี่น้อง นี่ครับ ครับ ตะไคร้ก็เหน็บไปนำพี่น้อง กำลังติด พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บไปสี่ห้าหน่วยพอได้ตำ เก็บแจ่วยามมื้อแลงครับ อันนี้หน่วยแก่แล้วพี่น้องเอ้ย ไว้เอาแนวครับนี่ ตำหนึ่งเก่าพี่น้อง ตำแรงครับ นะครับ เพลี้ยก็ลงครับพี่น้อง นะครับ นี่บรรยากาศพี่น้องเลย เพลี้ยก็ลงครับพี่น้อง เพลี้ยเต็มเลยครับ เยียวยามาฉีดอยู่ครับ ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปยามทุกช่องแล้วครับผม วันนี้หลอดก็คาจักตอกเขาอยู่ครับพี่น้อง ที่ได้ถ่ายคลิปจักตอกเขาไปพี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม ครับผมแค่นี้แหละครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจเฮ็ดสู้ๆไป พอได้เบิ่งยามเจ้าของเฒ่า อายุหลายๆขึ้นซื่อๆดอกครับ เรื่องรายได้รายหยังก็อย่าไปคิดต่อซะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ นี่แหละ เฮ็ดไว้กันนกกระจอกมากินข้าวพี่น้อง ม้วนนั้นวิดีโอเก่าครับ เฮ็ดให้มันเหลื่อมๆ ยามถืกลมก็ดังปุ๊บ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 พี่น้อง